สวัสดีครับ อยู่กับผมลุงพัด วันนี้เราอยู่กันในลุงพัตตี้รีวิวของ Ep4 ครับผมหลังจากเทคนิคกลไพ่เนี่ย ไอ้ท่าตัดไพ่เนี่ยออกมา EP 4 ก็รายการอื่นๆ ก็เริ่มจะตามมานะครับผม ก็วันนี้เป็นรายการรีวิวของแล้วกันนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับผมไพ่ตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมถูกใจมานานแล้วนะ แล้วก็หวังว่าจะซื้อสักวันนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ซื้อมาแล้วนะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัวนี้ครับผม เจ้าตัวนี้คือไพ่ Bee playing cards Club Special Number 92 หรือ Number 92 นั่นเองนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นไพ่ที่ฝรั่งนะครับ นิยมใช้กันนะครับผม นอกจากเรื่องความสวยงามแล้วเนี่ยคุณภาพมันยังพอใช้ได้อีกด้วยนะครับผม ก็ ตัวนี้เนี่ย ผมซื้อมานะครับ เพราะว่ามันสวยแล้วมันมีความแตกต่างจากไพ่ที่เอาไว้เล่นมายากลด้วยนะครับผม พวกไพ่มายากลเนี่ย มันจะมีอีก โทษครับ มันจะมีอีกอย่างนะครับ มันจะเป็นแบบหนึ่งแต่อันนี้มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งมันจะแตกต่างกันนะครับสองอย่างนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับผม เตรียมตัวให้พร้อม ถ้าพร้อมแล้วนับ 3 2 1 it's show time ไพ่ B นะครับ นี่ Bee playing cards Club Special Number 92 นะครับสำหรับตัวนี้นะ อันนี้เนี่ยจะบอกว่ามันจะมีความแตกต่างจากพวกไพ่ที่เอาไว้เล่น มายากลนิดนึงนะครับ อย่างพวก อย่าง Bicycle เนี่ยนะครับ มันจะมีความแตกต่าง แต่ดูจากกล่องเนี่ยไม่ค่อยต่างนะเห็นไหม เนี่ยขอบทองเหมือนกันเลย แต่ว่า ของข้างในในสีครับต่าง ตัวนี้ผลิตที่ USPCC นะครับ หรือ United States Playing Cards Company นั่นเอง โอเค มาแกะกันเลย แต่ผมดูตอนมันห่อครั้งแรกเนี่ยมันดูแปลกประหลาดนะเห็นไหมเขาห่อมาอย่างเงี้ย ผมล้วงเข้าไปถึงของได้เลย แต่ดึงออกมาไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแกะเอาไอ้ตัวตรงนี้มันออกด้วย โอ้ ดึงโคตรง่ายอะคุณผู้ชม เนี่ยนิดๆก็ออกแล้ว ไม่ติดเทปอะไรเลย โอ้ยแต่เขาทำอ้าวเพิ่งพูด อ๋อ เหนียวเหนียวนะครับ โอเค โอ้ยเหนียวมาก โอ้โห ดูดิแผ่นโคตรใหญ่เลยครับคุณผู้ชม ไอเนี่ยแผ่นมันจะใหญ่หน่อยนะครับสำหรับตัว ที่ห่อของมันเนี่ยนะ โอเค โอ้ยนี่ครับผมไพ่บีนะครับ นี่ โอ้โห มาดู detail กล่องกันก่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวหน้ากล่องจะเขียนว่า number 92 Club Special Bee Playing Cards ตรงนี้มีเล็กๆ ตรงนี้นะครับ เขียนว่า Made in USA นะครับผม แล้วก็ตรงนี้มีรูปผึ้งนะครับผม ด้านข้างตรงนี้เขียนว่า The United States Playing Cards Company Erlanger KY 41018 นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น Diamondback Premium Club Special นะครับ Diamondback ก็คือลายหลังไพ่นั่นเองนะครับ ด้านล่างตรงนี้ขอไม่อ่านนะครับ นี่ Bee Poker Made in USA นะครับผม โอเค แล้วด้านบนเขียนว่า Standard Poker Size since 1892 นะครับผม แล้วก็มีสแตมป์ติด ตรงนี้ด้านหลังเป็นสแตมป์ของมันนะครับ เขียนว่า insist on genuine อ่านผิดขออภัยนะครับ genuine B แล้วก็ภาษาจีนหรือญี่ปุ่นไม่รู้นะครับ น่าจะจีน made in USA แล้วก็อะไรพวกนี้เนี่ยแหละนะ ด้านหลังเขียนว่า back number 67 premium club special นะครับผม โอเค แกะกันเลยดีกว่านะครับ พูดมากเสียเวลา เหมือนเดิมครับ หาจุดกำเนิดของมันครับผมนี่ เห็นไหมมันจะมีซีลมีคำว่า B อยู่นะครับ ให้เราหาจุดกำเนิดของ ซีลตัวนี้นะครับ โอ้โห หายากด้วยนะ ผมว่าผมเจอแล้วว่ะ ใช่ป่าวะ ตรงไหนวะเนี่ยฮะ น่าจะตรงนี้ เออเจอละ นี่ จุดกำเนิดอยู่ตรงนี้ครับ จากนั้นดึง ครับ โอ้โห ลอกอย่างสวยงามเลยว่ะเฮ้ย นี่แกะเป็นแผ่นออกมาเลยนะครับ นี่ เซโลแฟนขาดด้วยนะ โอเคนี่ นี่มันจะเหนียวๆหน่อยนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวผมใส่ไว้อย่างนี้ดีกว่านะครับ ซีลเนี่ยผมใส่ไว้ก่อนนะ มันแน่นดีใส่ไว้ก่อนนะ นี่ตรงนี้มีสแตมป์นะครับนี่ อ่ะ คลิปที่แล้วผมยังสอนไม่ละเอียดพอนะครับ งั้นเดี๋ยววันนี้ขอเสริมนิดนึงแล้วกันสำหรับคลิปรีวิวก็คือจะมาสอนแกะกล่องไพ่ให้ถูกวิธีนะครับ คือจริงๆการแกะกล่องไพ่เนี่ยมันมีหลายวิธีมากนะครับ แต่ว่านี่คือวิธีที่ถูกต้องนะครับผมที่ผมแนะนำก็คือเริ่มมาเนี่ยสแตมป์มันอยู่อย่างนี้นะครับ คือคุณต้องมีมีดคัตเตอร์นะหรือไม่ก็กรรไกรนะครับ อย่าไปตัดแบบตัดชึบอย่างนี้นะ ให้มันแบบอย่างเงี้ยไม่ดีนะครับ ไม่สวย วิธีตัดที่ถูกวิธีก็คือ ให้เราเนี่ยใช้นิ้วโป้งเนี่ย คือกดลงไปอ่ะ คือถ้าให้ดูนะลักษณะตรงเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นตรงช่องเปิดของลิ้นกล่องนะครับ แล้วเขาเนี่ยมันจะมีความต่างระดับกับตรงลิ้นกล่องพอสมควร ซึ่งสแตมป์เนี่ยเขาปิดมาอย่างนี้ เราก็กดให้มันลงไปชิดกับฝากล่องนะครับนี่ใช้นิ้วรูดเห็นไหมมันจะเป็น ไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับนี่มันจะเป็นร่องๆลงไปเห็นไหม เป็นร่องๆแบบโค้งนะครับผม เราก็กดลงไปให้มันติดอย่างนี้เลยนะครับกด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 เข้าไป นะ โอเค จากนั้นให้เราเนี่ย ใช้มีดคัตเตอร์นะครับผมโอเค ใช้ของมีคมเนี่ย
Yeah.
ค่อยๆเซาะตามร่องของมันไปนะครับนี่
네가 한숨 을 쉬고 있는 모습 보면 절대 걱정하지 않아 너의 건강.
อะไรวะเนี่ย
이건 사랑 같은 시시한 게 아니야.
เดี๋ยว
우리 생긴다면 같이 하자 다야. 나의 주변인 에게 넌 항 상 I don't give a
โอเคนะครับเมื่อกี้ตัดพลาดนิดนึงโทษครับ นี่
I don't give a
ให้เราเนี่ยเซาะนะครับ ให้มันโค้งไปนะครับ
너의 주변 인에 게 난 항상 I don't give a I don't give a
ค่อยๆ โค้งไปอย่าง สวยงามนะครับ ถ้าเกิดทำถูกนะครับนี่
너 가 어 떤 표정에도 절대 평가하 지 않 아.
มันจะเป็นรอยอันนี้คือผมทำผิดนะ
거울 안에 너 보다
ทำให้มันสวยกว่านี้หน่อยนะครับ
사람
ถ้าทำถูกเนี่ยคือเวลาเราเปิดเห็นไหมครับ
내 가 어때 같은 그 런 질 문하면 난 항상 너 에게 I don't give a I don't give a I don't give a
เปิดมามันจะ เปิดอย่างนี้ได้โอ้ ย สวยว่ะ เฮ้ย เอาเรื่องนะนี่ ตัวนี้นะครับ โอ้ ลิ้นกล่องยังเป็นสีทองเลยนะครับ เฮ้ย ดู texture มันแปลกๆตานะคุณผู้ชม มา ลองดูกัน โอ้โห คุณผู้ชมครับผม นี่ไพ่ B นะฮะ นี่ Made in USA เฮ้ย นี่ครั้งแรกที่ได้จับไพ่ B โอเค โอเค ให้ดูก่อนนะครับ คุณผู้ชมสังเกตความแตกต่างไหมครับ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นโฆษณานะครับ นี่เป็น มีด้านสีน้ำเงินด้านหนึ่งกับด้านสีขาวด้านหนึ่งนะครับ อ่ะ โอ้ยเดี๋ยวลอง นะ ขออนุญาตเคลียร์ครับ ขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ ในการความรกของมัน ลองนะครับ งอเฮ้ย สวยว่ะ อู้ สวยจัดครับ อุ้ยลื่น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 อยู่นะลื่นอยู่
어 떤 표정 에도 절대 평가하 지 않아.
นี่นะครับ
거울 안에 너 보다 거울 밖의 사람 내가 어때 같은 질문 하면 항상 난 I don't give a
ไพ่บีนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ โอเค นี่ไพ่บีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูพวกไพ่พิเศษของมันกันนะครับ ไพ่พิเศษ น่าจะมีใบนี้นะหนึ่งใบ แล้วก็ใบนี้ อันนี้ ไม่ใช่ โอเค แล้วฝั่งเนี้ย โอเค แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปทีละใบเลยนะครับสำหรับไพ่พิเศษ ใบแรกนะครับ เป็นโฆษณานะครับ อันนี้ขอไม่อ่านนะ ยาวจริงนะครับ Insist on Genius อันนี้อ่านผิดขออภัยนะครับ ผมไม่รู้จริงๆนะครับ ว่ามันอ่านว่าอะไร B Made in USA นะครับผมตรงนี้เขียนว่าเป็นโลโก้ของ United States Playing Card Company นะครับ แล้วก็ข้างล่างเป็น www.bcards.com.cn นะครับ ด้านหลังก็เป็นภาษาจีนนะครับ หรือเปล่าวะ ไม่รู้นะ ภาษาจีนหรือญี่ปุ่น น่าจะจีนแหละนะ ใครอ่านออกช่วยผมหน่อยนะครับ <laughs> ผมอ่านไม่ออกเลยเนี่ย ไม่กระดิกสักตัวนะครับ แม้แต่ตัวเดียวก็อ่านไม่ออกนะ เดี๋ยวนี้ก็รู้จักแต่ฉีรี่ฉีราดอะไรก็ไม่รู้อยู่แค่นี้นะครับ โอเค ใบต่อมานะครับ ดูใบนี้ก่อน อันนี้เป็นบาร์โค้ดนะครับ แล้ว โอ้โห สวยนะเนี่ย ผมเห็นในรูปตอนแรกไม่คิดนะว่าออกมามันจะสวยขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน ให้คุณผู้ชมลองดูครับว่ามันแตกต่างจากไพ่เล่นกลทั่วไปยังไงครับ อ่ะ ให้เวลาสัก5วิแล้วกัน 1 2 3 4 5 ปิ้งปอง ผมว่าเขาน่าจะรู้กันตั้งแต่ผมหยิบออกมาแล้วแหละนะ ความแตกต่างสังเกตไหมครับว่ามันไม่มีขอบ ใช่ครับเห็นไหม คือเดี๋ยวขอยกตัวอย่างสักใบหนึ่งนะครับ อย่างเช่น Bicycle แบบนี้เห็นไหมครับเนี่ย Bicycle เนี่ยคือตรงเนี่ยมันจะมีขอบขาวๆใช่ไหมแต่นี่เนี่ย จะไม่มีนะครับเห็นไหมขอบมันแบบไม่มีเลยเป็นแบบ ลายเดียวกันทั้งแผ่นเลยนะครับแต่ Bicycle เนี่ยจะมีขอบขาวๆนะ ก็ ซึ่งไพ่ Bee เนี่ยนะ ตัวนี้ผมเขาคือตรงกล่องเขาไม่มีเขียนบอกนะแต่ว่าผมไปศึกษามานะครับเขาบอกว่ามันเป็น รู้สึกจะเป็น Cambric Finish นะครับผมตัว finish ของมันเนี่ยเดี๋ยวปิดกล่องแป๊บนึงนะคุณผู้ชม เป็น Cambric Finish เนาะ นี่เดี๋ยวผมชอบนะ ลายหลังไพ่มันดูแบบ สวยงามดีอะนะ โอ้โหตรงนี้จะเป็นบาร์โค้ดนะครับโอเค ต่อไปเรามาดูโจ๊กเกอร์นะครับผมนี่โจ๊กเกอร์เนี่ย จะมีให้มา2ใบนะครับใบหนึ่งเป็นสีนะครับอีกใบหนึ่งเป็นขาวดำนะครับ จะเป็นรูปลักษณะเป็นตัวตลกนะครับขี่ผึ้งนะ2อันเลยนะครับแหมยังกับ Bee Swarm Simulator นะครับแล้วก็มีรูปดาวนะครับ2มุมแบบนี้เนาะโอเค ประมาณนี้ครับด้านหลังก็เป็นด้านหลังแบบโอ้โหสวยนะสวยอยู่นะ เป็นด้านหลังแบบปกตินะครับเป็น diamond back นะครับนี่สังเกตไหมครับว่ามันเอามาต่อกันได้นี่ต่อกันแล้วอันนี้ต่อไม่ค่อยตรงนะครับถ้าต่อตรงมันจะเป็นเหมือนแบบใบเดียวกันไปเลยอะนะโอเค เดี๋ยวขอคัดพวกอะไรพวกนี้ที่ผมไม่ใช้เนี่ยเอาออกไปก่อนนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับในส่วนของไพ่นะครับผมตัวไพ่เนี่ยเนื้อไพ่ค่อนข้างมีความลื่นนะครับผม ลื่นพอๆกับ Bicycle เลยนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบการแฟนนะครับผม อุ้ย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 โทษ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 ครับโทษครับ อันนี้คือ มันลื่นจริงๆนะคุณอุ้ย เนี่ยดูดิดูแล้วมันไม่รู้เลยอ่ะใบไหนเป็นใบไหนอ่ะคือลายมัน ค่อนข้างจะลวงตานะครับ อ๋อ เฮ้ยแฟนแล้วก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยดูดิเนี่ยเป็นลายเดียวกันหมดเลยอ่ะโหแล้วเวลามันขึ้นเคลื่อนนี่ผมรู้สึกถูกใจมากครับ ผมว่าผมน่าจะ ผมถูกใจค่อนข้างถูกใจอะไรอ่ะพูดจะพูดยังไงดีวะอธิบายไม่ถูก โอ้ โห ประมาณนี้นะครับผม สำหรับการใช้งานของไพ่ Bee นะครับก็คือว่าจริงๆเนี่ยคือไพ่ Bee เนี่ยเขาจะนิยมใช้กันในพวกคาสิโนนะครับผมเอาไว้เล่นพวกพนันอะไรพวกนี้นะครับผม ก็อาจจะเป็นพวกเขาเรียกอะไรอะบาคาร่าโป๊กเกอร์อะไรพวกนี้เนาะผมรู้แค่ชื่อนะผมไม่รู้วิธีเล่น ถ้ามาบ้านเราคงป๊อกเด้งเลยครับ
항상 난
มาบ้านเรานี่ป๊อกเด้งสถานเดียวเลยนะผมว่า เพราะว่าเนี่ยด้วยความที่ว่าลายหลังไพ่เนี่ยสภาพคือมันไม่มีขอบเนาะเห็นไหม ทำให้มันเนี่ยเป็นลักษณะลายเดียวกันกับโต๊ะคาสิโนเลยแต่ถามว่าอ้าวแล้วผมซื้อมาทำไม จะซื้อมาเล่นพนันเหรอตอบเลยว่าไม่ใช่นะครับ ผมซื้อมันมาด้วยเหตุผล 2 ประการใหญ่ๆครับผมประการแรกเลยก็คือ ผมว่ามันดูแปลกตาดีนะครับสำหรับไพ่ที่ไม่มีขอบนะครับ ไม่มีขอบ มันดูแบบแปลกตาดีเห็นไหม แฟนก็สวยเหมือนกันนะ สำหรับตัวนี้นะครับ มันดูแปลกตา ผมก็เลยคิดว่าจะซื้อมาสะสมไว้หน่อยแต่กับอีกอย่างหนึ่งครับก็คือ มันมีเคล็ดลับบางอย่างของไพ่ตัวนี้ด้วยนะครับผมที่ เป็นเหมือนเป็นเคล็ดลับมายากลอย่างหนึ่งแหละนะที่ ไพ่ทั่วไปเนี่ยทำไม่ได้นะครับต้องเป็นไพ่ที่มันดีไซน์ให้ไม่มีขอบแล้วก็เป็นขอบเนียนๆแบบนี้นะครับเป็นลักษณะเนียนๆแบบ ไอ้นี่เหมือนกันนะครับ มันจะเป็นเคล็ดลับนะครับที่ไพ่ B เท่านั้นที่ทำได้นะครับผม แล้วก็ไพ่อื่นที่มีขอบขาวๆอย่างพวก Bicycle อะไรพวกนี้ทำไม่ได้นะครับผม แต่คราวนี้หลายคนคงสงสัยนะครับว่า เอามาเขาเอาไว้เล่นพนันกันอย่างเดียวหรอมันทำอย่างอื่นไม่ได้หรอ ผมก็ว่าไม่น่าได้นะครับงั้นเดี๋ยวเรามาทดสอบความแข็งกันก่อนนะครับ เรื่องความแข็ง ฟัง อุ้ยแข็งนะแข็ง แข็งกว่า Bicycle นะครับเนี่ยดูความหนาให้ดูนะ หนาอยู่นะ เดี๋ยวขอ Tally-Ho สักใบแล้วกันนะครับเอามาเปรียบเทียบ นี่ Tally-Ho นะครับ นี่ Bee อุ้ยรู้สึกแข็งกว่า Tally-Ho อีกนะเนี่ย เฮ้ยเหมือนมันจะแข็งกว่า Tally-Ho อีกนะ ด้วยความแข็งของมันครับ ทำให้มัน ไม่เหมาะต่อการเอามาเล่นมายากลเท่าไหร่นะครับ สำหรับความแข็งของมันเนี่ยมันไม่ค่อยเหมาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วยความที่ว่าดีไซน์หลังไพ่มันเนี่ยมันไม่มีขอบถูกไหมครับเห็นไหม เนี่ยมันไม่มีขอบทำให้เวลาเราประกบติดกันแล้วดูด้านข้าง เห็นไหม มันจะเป็นลักษณะแบบแถบๆอย่างเงี้ยซึ่งมันจะเอาไปเล่นกลพวกแบบกลคว่ำหงายอะไรพวกนี้ทำไม่ค่อยได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองดูสักใบหนึ่งนะสมมุติผมจะเอาใบนี้นะครับนี่10ข้าวหลามตัดนะหงายแล้วก็เอาทั้งกองทับไว้ เห็นไหมฮะ ด้วยความที่เขาดีไซน์มาให้มันไม่มีขอบ ทำให้เวลาเราทับลงไปเนี่ย มันจะเห็นไหมเหมือนมันเหมือนมีอะไรมาคั่นไว้อะเห็นไหม ทำให้มันคือเนี่ยดูจากข้างหน้ายังไงก็รู้เขาว่ามีอะไรสักอย่างซ่อนอยู่ตรงนี้ นะ
내가 어때 같은 그런 질문하면 난 항상 너에게 I don't give a I don't give a I don't give a
เนี่ย เห็นไหม เขาเลยไม่นิยมเอามาเล่นมายากลกันสักเท่าไหร่นะครับ สำหรับไพ่ตัวนี้ สวยเหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูที่ การจัดเรียงนะครับผม การจัดเรียงดอก สวยงามใช้ได้นะครับ เรียงนะครับโพดำข้าวหลามตัดดอกจิกโพแดงนะครับผม เรียงอันนี้เรียงจาก มากไปหาน้อยนะครับ เสร็จแล้วพอมาอันหลังๆก็เป็นน้อยไปหามาก เดี๋ยวเรามาดูกันหน้าไพ่เป็นหน้าไพ่ standard ปกตินะครับไม่มีอะไร คลาดเคลื่อนนะครับ เห็นไหม หน้าไพ่ปกติหมดเลยไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรแปลกประหลาดไปเป็นหน้าไพ่แบบ standard นะ มาดูที่เอสโพดำครับเอสโพดำของไพ่ทุกสำรับเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ไม่เหมือนกันนะครับทุกยี่ห้อ และนี่คือเอสโพดำของ B นะครับโอ้โหสวยว่ะ
너가 어떤 표정 해도 절대 평가하지 않아.
ชอบนะ นี่นะครับมาดูกันนะครับนี่ตรงนี้จะเขียนว่า B นะครับ
거울 안에 너보다 거울 밖의 사람 내가 어때 같은 질 문하 면 항상 나 남기고
ตรงนี้เขียนว่า Consolidated Lottery 92 Made in USA นะครับแล้วก็ตรงกลางจะเป็นเอสโพดำดอกใหญ่ๆนะครับแล้วก็ลักษณะจะเป็นดอกไม้นะครับนี่ มีดอกไม้นะครับเยอะๆนะแล้วก็มีผึ้งมาตอมนะครับดอกไม้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรังผึ้งนะครับรังผึ้งขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางดอกเอสโพดำนะครับผม สวยดีเหมือนกันนะเนี่ยอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่า มันสามารถใช้ trick หนึ่งได้เป็น trick shot ของมายากลนะครับที่ไพ่อื่นๆทำไม่ได้เป็นแค่ตัวมันเป็นแค่ตัวไพ่ B ตัวเดียวนะครับที่สามารถทำได้หรือพวกไพ่ที่มันเป็นแบบหลังแบบ ไม่มีขอบแบบเนี้ยนะแล้วมันสามารถนำมาต่อกันเป็นใบๆได้ มันจะมีเทคนิคอยู่เทคนิคหนึ่งครับเป็นเหมือนมายากลแยกเนี่ยแหละเป็นมายากลสำหรับตัวมันเองนะครับเดี๋ยว คลิปนี้ไม่สอนนะครับโชว์ให้ดูเฉยๆโอเคไหม นะครับสำหรับไพ่ตัวนี้ ประมาณนั้นละกันครับ ถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วให้นับ3 2 1 it's show time โอเคครับอย่างที่บอกไปว่าไพ่ B เนี่ยมันมีเคล็ดลับของมันอยู่นะครับเคล็ดลับที่ทำให้มันเนี่ยสามารถเอามาเล่นกลได้เฉพาะบางกลนะ ซึ่งก็มีแค่กลนี้แหละครับที่มันเล่นได้แล้วก็เป็นกลที่มีแค่ตัวมันเองเท่านั้นนะครับที่สามารถเล่นได้ โอเคผมพับก่อนนะ โอเค ประมาณนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยว Revolution อีกรอบหนึ่ง โอเค เที่ยวนี้ ผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าใบบนผมเป็น4ดอกจิกนะครับนี่4ดอกจิกผมจะคว่ำ4ดอกจิกเอาไว้ นะ จากนั้นผมจะ ทำแบบนี้ครับ จะแจก4ดอกจิกลงไปข้างล่างแบบนี้เรื่อยๆ อ่ะไม่ใช่ใบนี้นะ อันนี้เอซโพดำนะครับเมื่อกี้ เอ้ยเอซดอกจิกพูดผิด ไม่ว่าจะแจกลงไปสักกี่ใบก็ตามนะครับ ใบบนก็ยังเป็น4ดอกจิก เหมือนเดิม เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ ชอบกันหรือเปล่าสำหรับไพ่บีนะครับผม จะบอกว่าตัวนี้ เอามาเล่นพนันก็ได้นะครับ คือส่วนใหญ่เขาก็นิยมเล่นพนันแหละ แต่ว่าผมซื้อมาสะสมนะครับผม เดี๋ยวท้ายคลิปนี้ ก็ขอฝากไว้ อย่างที่บอกไปว่าการพนันไม่ใช่เรื่องดีนะครับ ไม่ใช่เรื่องดีเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ไม่ดีเลยแม้แต่นิดเดียว สำหรับท้ายคลิปนี้ ผมจะมาขอ ชี้แจงนิดนึงนะครับ เรื่องการซื้อไพ่นะครับ หลายคนก็สงสัยว่าอ้าวซื้อมาทำไมเยอะแยะนะครับผม เอามาทำนู่นทำนี่เหรอ ก็เห็นใช้งานอยู่แค่บางอันไม่ใช่เหรอ คือจะบอกอย่างนี้ครับว่าการซื้อไพ่เนี่ยจริงๆเนี่ย มันไม่ได้ซื้อมาเพื่อใช้งานอย่างเดียวนะครับ เราอาจจะซื้อกันตามความชอบนะครับ ว่าอ๋อเราชอบอันนี้อันนี้มันดูสวยดีนะครับ เราก็ซื้อแต่ต้องดูความเหมาะสมของราคาด้วยนะ ถ้าเกิดแบบ สวยงามเท่อยากได้อะไรอย่างเงี้ยราคาเป็นพันงี้ก็ไม่ไหวนะฮะ อันนั้นก็แพงเกินนะ ก็ดูราคาให้มันเหมาะสมนะครับ แล้วก็ค่อยๆเก็บตังค์ซื้อนะครับ พยายามเก็บตังค์ซื้อไปนะครับ เก็บเองนะ เดี๋ยวไม่ต้องไปเดือดร้อนถึงเงินพ่อแม่นะครับ เราเก็บของเราเองนะครับ ก็ค่อยๆเก็บไปนะครับ อาจจะแบบได้เงินไปโรงเรียนวันละ20อย่างเงี้ย ก็อาจจะเติมสัก อาจจะใช้สัก10 บาทอย่างเงี้ยก็ได้ นะ อาจจะเหลือสัก5 บาทเก็บทุกวันทุกวันเดี๋ยวก็สักวันก็ได้แหละนะครับผม แต่ก็จะบอกให้รู้ไว้ว่าเก็บเองเอานะครับ เก็บเอาเอง เรียงให้ถูกดิเฮ้ย เก็บเอาเองนะครับ
네 가 한 숨을 쉬고 있는 모습 보면 절대 걱 정 하지 않아 너의 건 강.
โอ้โห เริ่มมึนแล้วนะ ช่วงนี้ถ่ายหลายคลิปด้วยนะฮะ
이건 사랑 같은 시시한 게 아니야.
ประมาณนั้นแล้วกันนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกด
우리 생 긴다면 같 이 하자 다야.
ไลค์
나 의 주변인 에게 넌 항상 I don't give a I don't give a
กด แชร์แล้วก็กดติดตามหรือกดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกิ้งกล่องแก้วเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ของผมด้วย
너 의 주 변인에게 난 항상
สุดท้ายนี้ไม่ว่า ม้าจะเร็วสักแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน
너가 어떤 표정에도 절대 평가 지 않 아.
ไว้เจอกันใหม่ next magic สวัสดีครับ
거울 안에 너 보다 거울 밖의 사람. 내가 어때 같은 그런 질문하면 난 항상 너의.